ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ววันนี้เพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะมาเสนอต้นมะขาม เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ เปลี่ยนกระถางทรง เตี้ยๆนะครับ ซึ่งจะทำการ พร้อมที่จะ ลงกระถาง จริงของบอนไซนะครับ ก็แต่เขาก็ทำการซ้อนกระถางไว้เพื่อจะได้ ไม้ไม่ ชะงักให้เขาโตกันไป เรื่อยๆแล้วก็จะได้สร้าง ทรงสร้างกิ่ง ต่อไปนะครับสำหรับกิ่ง ก็ยังเล็กอยู่ก็จะ สร้างรายละเอียด ให้ เป็นพุ่ม แต่ก็ปล่อยให้โต ไปเรื่อยๆ ครับสำหรับกิ่งสองกิ่งนี้ก็ยังเล็ก ก็จะเลี้ยง ให้เขาโตไปกว่านี้แล้วค่อยตัดทดกัน ส่วนด้านบนนี้ก็ยัง คอยเบรกไว้ตัดไว้ไม่ให้ เขาโตไม่ให้เขาสูงเกินไปตรงช่วงข้างบนเพื่อจะได้ ให้กิ่งข้างล่างเนี่ยเขา โตนะครับ ถ้าเราจะปล่อยให้ กิ่งด้านบนเนี่ยสูงเกินไปโตมันก็จะทำให้กิ่งเล็กไม่เจริญเติบโต สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ราก เขาจะโผล่ขึ้นมาตาม ช่วงนี้ ข้างบนเพราะว่าตอนที่เราปลูกเพาะเมล็ดไว้นะ เราจะ ไม่ได้ ปลูกในกระถางที่ลึก เพราะว่าเราจะ ต้องการให้รากเขา ดันโผล่ขึ้นมาข้างบนนะคือ พอรากมัน ลงไปข้างล่างแล้วมันไปติดกระถางแล้วมันไม่สามารถที่จะ ลงไปต่อได้มันก็ทำให้รากนั้น เด้งขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นทำให้สันรากเนี่ยสวยไปอีกแบบหนึ่งคือเป็นรากธรรมชาติ ไม่ได้ เป็นรากเสียบยอดไม่ได้เป็นรากเสียบนะครับเป็นรากธรรมชาติเพาะเมล็ด พอเวลาเราต้องการที่จะดูสันรากเราก็จะ รดน้ำไปเรื่อยๆตรงช่วงเนี้ยพอดิน มัน โดนน้ำเซาะน้ำอะไรออกไปมันก็จะสามารถมองเห็นสันรากเนี่ยที่มันเป็นรากโยง ขึ้นมาเนี่ยสวยเป็นธรรมชาติอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เพชรบอนไซก็ อัปเดตกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่ชื่นชอบในงานบอนไซงานไม้จิ๋วมะขามก็ฝากกด ติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับสำหรับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ